ขอขอบคุณ คุณธนดล ยอดไม้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณ คุณปิยชน วิชัย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกคนเลยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน อาทิตย์นี้หายหน้าหายตากันไปหลายวันเลยเนาะ จริงๆแล้วทีมงานไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนเลยนะ ทีมงานก็ยังคงทำงานกันหนักเหมือนเดิม แต่ติดตรงที่ว่าเรื่องใหม่ที่ทีมงานกำลังจะลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนั้น ดันโดนจ้องเล่นงานจากหน่วยจู่โจมที่ไม่ทราบฝ่ายอีกแล้ว ทีมงานก็เลยต้องเบรกโปรเจกต์เอาไว้กระทันหัน หลังจากที่แปลไปได้กว่า10 ตอนแล้ว และเปลี่ยนไปแปลอีกเรื่องนึงแทน ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากที่จะอ่านเองแล้วก็สามารถเข้ามาติดตามได้ที่เพจของทางทีมงานเนาะ และก็อย่าลืมนะว่าทุกๆคนสามารถช่วยสนับสนุนทีมงานได้โดยการโดเนทและเข้าร่วมกลุ่มลับ ทุกๆการสนับสนุนถือเป็นกำลังใจที่สำคัญมากในการผลิตผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับ บ๊ายบายกำเนิดเจ้าพิภพ แปลโดย พากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> สร้อยข้อมือเรืองแสง ข้าไม่มีทางตาย Yes ในที่สุดฉันก็ชนะแล้วเว้ย ฉันชื่อว่าจีชิง ฉันเป็นนักโปรแกรมเมอร์มากความสามารถในการเขียนเว็บไซต์ ไอ้เจ้านี่มันรักษาตัวเองไม่หยุดเลย นี่พวกเราจะเอาชนะมันได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ไอ้ผู้พิทักษ์ตัวใหม่ที่มันรักษาตัวเองได้เรื่อยๆ นี่มันโกงชะมัดยากเลย แต่ว่าเร็วๆนี้ฉันกำลังหมกมุ่นอยู่กับการเล่นเกมมือถือเกมใหม่ที่ชื่อว่าจิตวิญญาณแห่งผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์ตัวใหม่ที่ฉันใช้นั้นมันแข็งแกร่งมากจริงๆ มันมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองจนเลือดเต็มได้ภายในระยะเวลาที่รวดเร็ว ถ้ามันสามารถฟื้นฟูได้รวดเร็วขนาดนี้แล้วก็มันก็เหมือนกับว่าฉันมีหลายชีวิตเลยนะสิ อีกอย่างนะ มันยังมีความสามารถในการโจมตีที่รุนแรงและความสามารถในการซึมซับการโจมตีที่ดีอีกต่างหาก เกมที่มาใหม่นี้จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับในหนังกำลังภายในของจีนเลย ตัวเกมนั้นได้รับความนิยมมาก ขนาดที่ว่ามีคนดาวน์โหลดไปเล่นแล้วกว่า 100 ล้านครั้ง แล้วก็ยังสามารถขายของในเกมได้อีกตั้งหลายอย่าง แต่ว่าช่างน่าเสียดายจริงๆ ที่ผู้พัฒนาเกมนั้นอยู่ๆก็ได้หายตัวไปเมื่อประมาณกลางเดือนที่แล้ว ช่างน่าเสียดายจริงๆ คนที่มีความสามารถก็มักจะมีชีวิตอยู่ไม่นานละนะ แต่ว่าบริษัทที่ผลิตเกมนี้ก็ยังคงให้บริการอยู่เหมือนเดิม ช่างเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับผู้เล่นจริงๆนั่นแหละ จากที่ฉันเคยได้ยินมา คนอื่นๆบอกว่าฉันเป็นคนแรกในเกมเลยนะ ที่ได้รับกำไลกระดูกฟื้นฟูอันนี้ ถึงขนาดที่ทางบริษัทอุตส่าห์ทำของจริงออกมาให้ฉันเลย กำไลข้อมืออันนี้นี่มันน่าสนใจจริงๆ ฉันชอบมันแฮะ ฮะ ดึกดื่นป่านนี้แล้ว ใครโทรมาหาฉันกันนะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี คุณได้รับพัสดุที่ทางเราส่งไปให้หรือยัง คุณเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง ฮะ ตัวพัสดุที่ส่งมา มันมีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ แล้วนี่ฉันกำลังคุยอยู่กับบริษัทเกมหรือเปล่าเนี่ย ฉันหวังว่า คนฝั่งโน้นจะดูแลนายดีๆ ฮะ ฮะ อ้าอ้านี่พวกเจ้าคิดว่าพวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน ฮ่าฮ่าฮ่าสาวน้อย เจ้าอย่าได้ตกใจไปเลย สาเหตุที่นายน้อยผู้นี้กลับมาที่นี่ก็เพราะว่าข้าอยากจะเอาของมาคืนให้เจ้าก็เท่านั้นเอง เจ้าดูนี่สิ ผ้าเช็ดหน้าอันสวยงามผืนนี้ เจ้าลืมมันเอาไว้อยู่ในป่าลูกพีช ขอบใจมาก งั้นท่านก็วางมันเอาไว้ที่ริมรั้วและเชิญท่านกลับไปได้แล้ว โอ้ กลิ่นหอมของเจ้านี่มันช่างยั่วยวนยิ่งนัก <laughs> ข้าไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าเพียงแค่ข้าออกมาเดินเล่นก็ดันโชคดีที่ได้พบกับโลกที่สวยงามเช่นนี้ นายน้อย หญิงสาวคนนี้ได้พบปะกับพวกเรามาแล้วประมาณ 3-5 ครั้งนะขอรับ ท่านต้องระวังไม่ให้ยายนี่มันหลอกท่านได้นะขอรับ นี่เจ้ากำลังจะบอกข้าว่าสาวงามที่ยืนอยู่ตรงหน้าข้านั้นพยายามจะหลอกล่อให้ข้ามาหานางที่นี่อย่างนั้นเหรอ นายน้อย ท่านต้องระวังตัวให้ดีนะขอรับ ฮะ นางเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆเอง นี่เจ้ากลัวอะไรกันเนี่ย ฮะ ท่าไม่ดีแล้ว เคียวของข้า พวกเจ้าอย่าเข้ามานะ ถ้าหากว่าพวกเจ้ากล้าเข้ามาล่ะก็ ถ้าหากว่าพวกเจ้ากล้าเข้ามาล่ะก็ข้าจะ ซันฉิงจะฆ่าตัวตาย ฮะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิสาวน้อย ไม่สิ เจ้ามีนามว่าซันฉิงสินะ เจ้าไม่เห็นจะต้องทำร้ายตัวเองเลย เจ้าใจเย็นลงก่อนสิ ถึงแม้ว่าซันฉิงนั้นจะเป็นเพียงแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่ว่าข้ามีบิดาที่มีความรู้กว้างขวาง และเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ฝึกฝน นี่พวกท่านไม่รู้สึกอายที่เข้ามาข่มเหงผู้หญิงตัวเล็กๆบ้างเลยหรือไงกัน ถ้าหากว่าพวกท่านยังรู้จักละอายแล้วก็ พวกท่านก็รีบๆออกไปจากที่นี่ได้แล้ว ฮะ ทั้งหมดนี่มันเป็นเพราะเจ้าคนเดียวเลย ไอ้ปากเสียเอ้ย โอ้ย นายน้อย นายน้อย สาวน้อย ไม่สิ แม่นางซันฉิง เจ้าช่วยวางเคียวเล่มนั้นลงก่อนจะดีกว่าไหม เจ้านั้นมีค่ามากกว่าที่เจ้าคิดนะรู้ไหม เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะเป็นคนมอบความรักและความเคารพให้แก่เจ้าเอง ดีไหมล่ะ โอ้ย หลังข้า แม่นางซันฉิง เจ้าอย่าเพิ่งทำอะไรนะ ไหนๆ เจ้าลองคิดดูในสิ่งที่ข้าพูดก่อนก็ดี เจ้าอาจจะอยากกลับไปกับข้าก็ได้ นายน้อยที่อยู่ตรงหน้าเจ้าคนนี้นั้น มีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดา ข้าเกิดมาในตระกูลหมอ เจ้าลองคิดสิว่า ถ้าหากว่าเจ้าสามารถมาอยู่กับข้าได้ เจ้าจะมีสถานะที่ดีกว่าเดิมขนาดไหนกัน ท่านอย่าบังคับข้านะ ฮะ เสียงสายลมนี่มัน ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ข้างบนนั่น ฮะ มีสายฟ้าโผล่ออกมาตอนกลางวันแสกๆเนี่ยนะ รีบหลบเร็วทุกคน ใครกล้ามาระเบิดแถวนี้วะ พวกเจ้ารีบเข้าไปจัดการมันซะ นะนายน้อย ท่านต้องระวังตัวเอาไว้ให้ดีนะขอรับ ทางที่ดีพวกเราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งกับเจ้าหมอนี่ จะเป็นการดีที่สุด ความสามารถในการเหาะเหินเดินอากาศแหวกท้องฟ้าพร้อมสายฟ้าฟาด ข้าว่าเขา อย่างน้อยที่สุด เขาก็น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในขั้นระดับปฐพีขั้นที่3แค่เพราะว่าไอ้เจ้านี่อยู่ในระดับปฐพีขั้นที่3นั่นไม่ได้หมายความว่าไอ้เจ้านี่จะสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจนะเว้ย ว่าแต่ว่าไอ้เจ้านี่มันเป็นใครกันแน่ มันถึงได้กล้ามาท้าทายราชวงศ์ฉินของพวกเรากัน พวกเจ้ารีบพานายน้อยออกไปจากที่นี่เร็วๆเข้า ไม่นะ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ปล่อยข้าลงสิวะ ไม่นะ สาวงามของข้า ส่วนเจ้ารอก่อนเถอะ เรื่องในครานี้มันจะไม่มีทางจบง่ายๆอย่างแน่นอน เอ๊ะ เขาตกลงมาจากสวรรค์ อีกทั้งยังให้ความรู้สึกที่ศักดิ์สิทธิ์ สุดท้ายเขายังเมินต่อชนชั้นสูงอีกต่างหาก ทุกๆอย่างเหมือนที่เขียนเอาไว้ในหนังสือไม่มีผิดเลย บุรุษที่ออกจากสำนักเพื่อเดินทางไปรอบโลกและทำการฝึกฝนตัวเองบนโลกมนุษย์ ในหนังสือยังได้บอกอีกว่าเมื่อใดก็ตามที่ผู้บ่มเพาะพลังเดินทางกลับบ้านเกิดของตัวเอง พวกเขาจะไม่ได้เป็นคนธรรมดาทั่วไปอีกต่อไป แต่ว่าพวกเขานั้นจะกลายมาเป็นเกียรติยศของทั้งอาณาจักรหรือทั้งประเทศ และพวกเขาจะมีสถานะดังแขกผู้มีเกียรติ